ภาพรวมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แอนนาขา
ก็คือต้องยอมรับนะคะว่าเราจัดกันแบบคลุกคลักคลุกคลิก แต่ว่าทุกอย่างเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
อืม
คือต้องบอกก่อนว่านาทำปีแรก แล้วก็ แอนนามีเวลาน้อยมากในการ run งาน คือตอนแรกเนี่ยแอนนาไม่ทราบมาก่อนว่าบอสเนี่ยมี hall ก็เลยมาจองที่นี่เพราะว่าเราก็อยากจะใช้ตรงที่ที่ใกล้ที่สุด แล้วก็อลังการที่สุดก็คือคอลอสเซียมแห่งนี้ ก็เลยได้ที่นี่มา ก็ซึ่งบอกได้เลยว่าชอบเวทีมาก
ลงทุน10 ล้านจริงไหมคะพี่แอนนา
ว้ายล้านยังไม่ถึงเลยค่ะ เกินไป ลงทุนประมาณ 500,000ได้เนาะ เรา save งบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าการจัดใหญ่อลังการไม่ได้หมายความว่าต้องจ่ายเยอะนะฮะ แต่เราลงทุนกับเงินรางวัลที่ให้น้องมากกว่า เพราะเรามองว่านางงามแต่ละคนที่มาเนี่ยเหนื่อย อย่างคนที่มาทุกคนเราให้คนละหมื่น เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันมีค่าชุดค่ารถค่าออกจากบ้าน นางงามไม่ได้ง่ายนะ นางงามเหนื่อย และพี่เลี้ยงเองก็ต้องแบกคอสเหล่านี้ เราเลยให้คนละหมื่น
ค่ะ
แล้วก็นาทีสุดท้ายที่เราบอกว่าให้เพิ่มคนละแสนแสนเนี่ย เพราะเราพูดตรงนะ5คนที่เข้ามาเราก็เสียดาย เพราะน้องคนนึงก็บอกมาจากออสเตรเลีย ซื้อตั๋วเครื่องบินมา อีกคนนึงก็บอกว่ามาจากภูเก็ตโอ้ยคนละแสนแล้วกันจบนะฮะ
เป็นพีดีใจปั้มมาก
ใจไม่ป้ำหรอกค่ะ เพราะหลังจากนี้ก็ต้องไปขายของเอาเงินคืนเหมือนกัน ก็เครียดเหมือนกัน เพราะตอนประกาศประกาศไปแล้ว แต่ว่าใจเขาใจเรา เพราะเราเคยประกวดนางงามหรือเคยส่งนางงาม เราไม่ได้อะไรมันเลยมาก่อน เราก็เลยเห็นว่าคนนึงมาไกล คนนึงก็มาไกล ถ้ากลับบ้านมือเปล่ามันก็น่าเสียดายอะค่ะ
ค่ะ ในรอบห้องน้ำก่อนขึ้นเวทีได้คุยอะไรกับน้องๆบ้างไหมคะ
ถามเยอะค่ะซักเยอะมาก ก็ดึงความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมาว่าใครที่เหมาะกับการเป็น star เราบอกแล้วว่าปีนี้เราไม่ได้หานางงามเราหา star เราจึงพยายามให้เขา present ตัวเองมาให้ได้ เดินไปพูดเดินไปบอกว่าทำออกมาสิดึงออกมาสิอะไรอย่างเงี้ย
การประกวดยังไม่จบแต่ว่าดราม่าเริ่มแล้วค่ะ ในการประกาศผล top 3สุดท้ายค่ะพี่แอนนามันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันเป็นเรื่องปกติค่ะที่ดราม่าจะต้องเกิดคือเราไม่ได้อยู่กับวงการประกวดมาแค่วันสองวันเราอยู่มาหลายปีหลายสิบปี ดังนั้นเนี่ยดราม่ามีทุกที่แต่เวทีนี้มันยุติธรรมก็จบ
สรุปพี่แอนนาไม่แคร์ดราม่าใช่ไหมคะ
แต่พี่แอนนาโอเคใช่ไหมคะกับกระแสดราม่าที่ใน
มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไวรัลคือเราไม่อยากให้การจัดประกวดนางงามในแต่ละจังหวัดนั้นเป็นการจัดแบบเงียบๆจบแบบเงียบ
โลกออนไลน์
แสดงว่าพี่แอนนาคิดมาแล้ว
ๆถึงไม่ได้คิดค่ะ เพราะว่ามันพลาดจริง
ครั้งนี้ถือว่าเป็นกระแสคนพูดถึงเยอะมากเลยค่ะในบอร์ดนางงามตอนนี้
พลาดจริง อ๋อมากเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ที่สุดเลยหรือเปล่าคะ
ที่สุดค่ะแม่ที่สุดของที่สุดเลย
ที่สุดค่ะพี่แอนนา ถือว่าชั่วข้ามคืนค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมคะพี่แอนนา
เพราะว่าทุกคนบอกว่า
ถือว่าปังนะแม่
ในฐานะพีดี
เราไม่รู้นะว่าในฐานะของ PD เนี่ยมันล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ แต่การที่คนพูดถึงไม่ว่าดีหรือไม่ดี แต่เราก็พูดได้ด้วยเจตนารมณ์เลยว่าเราไม่มีล็อก เราไม่มีเส้น เราไม่มีบล็อกเด็กเอาไว้ ใจจริงเราอยากได้น้องอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
พูดได้เลยเหรอคะพี่แอนนา
พูดได้เลยเหรอคะ
พูดได้เลยเหรอคะแม่
พูดได้เลยเหรอคะพี่ดีค่ะ
เอาห้ามพูดเหรอ
แล้วคนมงเขาก็จะไม่
แล้วคนมองเขาจะเสียใจไหมคะ
ก็มงนะคะ
อ่ะพูดตรงนี้แล้วกันนะพูด
ยังไงคะพี่
เล่าแต่เราเนาะ
พูดได้เลย
แล้วแต่เราได้ค่ะ
ตัวเราอ่ะชอบมิ้นชอบนาใครชอบเพิร์ธตอนแรกเลย แต่เบอร์ 13เนี่ยเขามาจากไหนก็ไม่รู้เขาก็มาเรื่อยๆนะตั้งแต่ห้องสัมภาษณ์เราก็หันมาคุยกันอะตอนในห้องสัมภาษณ์เราคุยแล้วว่าชอบใครบ้าง3คนถามกรรมการกรรมการก็ทุกคนจะมีเบอร์ 13เราก็เอะใจแล้วเบอร์ 13ยังไงวะเนี่ยหรือว่าจะมง ก็มีการปรึกษากัน ไม่ต้องแปลกใจทำไมพุดเดิ้ลไม่พูดนะคะเพราะว่าพุดเดิ้ลเป็นผู้จัดการกองที่ดูแลอีกที่หนึ่งแอนนาจะเป็นคนที่วิ่งวุ่นวายเรื่องคะแนน
ดูพุดเดิ้ลดูเครียดดูแบบ
กังวล
พี่วุฒิไม่โอเคหรือเปล่าคะ
เสียใจน้องเสียใจ
อะไรนะ
ไม่ได้เสียใจค่ะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าตื่นเต้นเฉยๆว่าเรากลัวว่าแบบว่า
คือทัวร์มันลงอ่ะก็ต้องยอมรับ
คือทัวร์มันลงแล้วก็เราเพิ่งจัดงานครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ เอาจริงทุกคนคาดหวังมากเกี่ยวกับ
เขาบอกว่าจัดงานดีแต่วุ่นวายเหมือนตายวันแรก
พอบอกว่าเป็น PD แอนนาอย่างเงี้ยทุกคนก็คาดหวังแบบว่าจากสมมติว่าคาดหวัง10ใช่ไหมคะทุกคนก็คาดหวังเป็น100อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันก็มีกระแสอะไรต่างๆว่าบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าที่นั่งเต็มแต่ที่นั่งเต็มนะคะที่นั่ง 1,200 ที่นั่งคือทุกคนมาเต็มแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนแล้วก็ทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างดีแต่ว่าเรามันก็อาจจะมีแบบว่าผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรือที่มันแบบว่าติดขัดตะกุกตะกักอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็โปร่งใสมันก็ยุติธรรมนะคะ กับในการประกวดครั้งนี้ค่ะ
คือเราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้มันตะกุกตะกักเรื่องทั้งมุมกล้องเอ่ยทั้งเรื่องของการดำเนินรายการเอ่ยแอนนาพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยเนาะ คืออย่างคำถามเนี่ยแอนนาเป็นคนเก็บคำถามไว้กับตัวเพราะกลัวใครเอาไปแล้วรู้คำถามก่อน เราจะบอกนางงามก่อนว่าคำถามจะเกี่ยวกับการเมืองนะให้เตรียมคำถามเกี่ยวกับการเมืองไว้ แล้วเราก็จะบอกเลยว่าให้ไปศึกษามานะว่าเลยมีอะไรบ้างเราคาดหวังว่าเราจะได้เห็นนางงามทำอะไรก็ตามหรือว่า present อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเลยเราไม่อยากให้มองว่านี่คือการประกวดอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเป็นมิสแกรนด์อย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้ดูว่าเนี่ยชัดเจนเลยว่ามิสแกรนด์เลย เข้าใจใช่ไหมคะ
อีกหนึ่งประเด็นค่ะมีคนสงสัยว่าในเพลงในรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยพี่แอนนาได้บอกน้องก่อนหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย
เห็นว่า
อ๋อพี่ไม่ได้อย่าพ่อพี่ไม่ได้บอกกับพี่ไม่ได้ฟังด้วยค่ะพี่ก็ได้ฟังพร้อมๆกับทุกคนค่ะถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมพี่ก็เซอร์ไพรส์
ค่อนข้างที่จะไม่
เห็นว่าพี่แอนนามีการคิดคำถามใหม่ขึ้น
ค่ะ
ทำไมมันเกิดการคิดคำถามใหม่ขึ้นครับพี่แอนนา
คือในรอบสุดท้ายเนี่ย3คนสุดท้ายเนี่ยดิฉันตามหาซองคำถามแล้วปรากฏว่าดิฉันไม่เจอซองคำถามแล้วดิฉันก็เลยถามว่าซองคำถามมันหายไปไหนปรากฏว่ามันถูกวางเอาไว้ และในระหว่างนั้นก็ไม่รู้ว่ามีใครแกะไปดูหรือยัง ก็เลยมีการเดินไปหลังเวทีเพื่อจดคำถามขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องถามเอาแบบง่ายๆ present กันไปเลยใครได้ก็ได้จบ อันนี้คือแฟร์ที่สุด
คิดเองหมด
คิดเองทุกข้อค่ะ
พี่นาอยากบอกอะไรกับคนดูทางบ้านบ้างคะเพราะว่าแบบคนดูหน้างานเห็นแล้วแต่
ใช่เพราะตอนนี้เขา
คือ
คนดูทางบ้านอาจจะยังไม่
บอกว่าปิดประตู แล้วสำหรับเลย
รู้ตรงนี้
เรามองว่าใครจะปิดก็ปิดเนาะแต่ว่าสำหรับเด็กเราเนี่ย เงินรางวัลเราก็เยอะเนาะ เงินรางวัลที่เยอะมันไม่ได้มาจาก PD นะคะมันมาจากสปอนเซอร์ด้วยแล้วก็เงินขายของด้วยแล้วก็ เห็นไหมว่าเราจัดงานใหญ่โตมากเราใช้เงินไม่ถึง 500,000 บาท เราเป็นคน manage เรื่องเงินเก่งนะคะดังนั้นเนี่ยเรา manage เรื่องคน ทำได้แน่นอน ปั้นคนดังมาหลายคนแล้วนางงามคนเดียวทำไมจะไม่ดังแล้วก็ ส่วนคนที่บอกว่าปิดประตูเลยเนี่ย
มาจากบอกมาจากบอก
คอมเมนต์ค่ะ
ปิด
มาจากบอกค่ะ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเห็นกันละกัน ว่าน้องคนนี้จะดังแค่ไหน เราเลือกมาแล้วเราก็ต้องมั่นใจว่าเด็กคนนี้ต้องไปต่อได้
แม่คะอย่างเพชรอย่าง น้องที่ได้มงอะค่ะ จะมีการเพิ่มเติมอะไรน้องแล้วก็แบบ
เพิ่มเติมหรือว่าต่อยอดยังไงให้น้องบ้างครับพี่แอนนา
ต่อยอดยังไงน้องบ้างก่อนที่จะเข้ากองใหญ่เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองค่ะแม่ตอนนี้
ยอมรับเลยนะว่าไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับน้องเบอร์13มาเลยเพราะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นมิ้นท์เป็นเพิร์ธหรือว่าเป็นนาไคลอะไรอย่างเงี้ยแต่พอน้องเบอร์13ได้ก็อาจจะต้องไปศึกษาไปพูดคุยกันมากกว่านี้ว่าลึกๆแล้วน้องเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงได้มีศักยภาพแล้วก็เก่งมาก ก็คือยอมรับนะว่าตอนแรกที่เราบอกว่าโหวตใหม่ไหมล่ะจริงๆเรารู้อยู่แล้วเราไม่มีการโหวตใหม่แต่เราอยากรู้ว่าคนดูจะว่ายังไง
มันคือแผนเหรอคะ
แปลว่าพี่แอนนารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่าตาม
มันคือแผนเหรอคะแม่
มันคือแผน
ผลงาน
แผนของนาตาชาเหรอคะ
ของพีดีใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่แผนค่ะเราอยากได้ความชัวร์ ว่าเธอชอบคนนี้จริงๆ ไม่ใช่เวลาฉันถามพี่ๆนักข่าวว่าเป็นไงเอาคนนี้ไหมล่ะให้ไหมล่ะเลือกมาคนนึงเอาไหมล่ะเพราะอะไรการที่นางงามคนนึงจะชนะเนี่ยมันต้องชนะทุกจุด ชอบคนดูชอบดิฉันชอบมากตอนนี้คนดูวินว่าถ้าคนอื่นมงน่ะล็อกแน่นอน13ต้องมงนะคะ ถูกต้อง
อ่า
ก็แสดงว่ากูทำถูกต้อง โอเคจบ แล้วตอนให้กรรมการจดชื่อมาคือนึกว่ากรรมการจะเปลี่ยนกรรมการก็ยืนยันคำเดิมว่าเอาคนนี้ แล้วตอนแรกที่นาให้ยกมือเพราะอะไร จะได้ไม่ต้องมานั่งนับคะแนนไงคะว่าใครได้หรือไม่ได้ไม่ต้องมาถามหา moment ค่ะเพราะสุดท้ายแล้วดิฉันเชื่อว่าระหว่าง moment การจับมือกับผลคะแนนคนอยากดูผลคะแนนมากกว่า
พี่แอนนาคะแล้วก็ที่ถือขึ้นมาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมคะจากคณะกรรมการก็คือตามนั้นเลย
กรรมการก็ให้ตามนั้นเลยค่ะเขาก็เซ็นชื่อกำกับด้วยค่ะเขียนว่าเหมือนเขาชอบใครเขาเลือกใครเขายกมือใครเขาก็เขียนชื่อแล้วก็กำกับเอาไว้ แล้วผลคะแนนเราสามารถให้ตรวจสอบได้ทุกรอบนะคะ
โปร่งใส
โปร่งใสแน่นอนค่ะเพราะไม่รู้จะล็อกไปทำไมไม่มีใครเป็นญาติกันเลยค่ะ
อ่ะพี่นาคะ
เอาฝาก
ฝาก
จะซื้อเพิ่มนี่เห็นบอกว่า
จะซื้อเพิ่ม
คือเราเห็นนางงามอ่ะเราเห็นอย่างน้องนาใครอย่างเงี้ยเห็นน้องเพิร์ธเห็นน้องมิ้นท์อย่างเงี้ยเห็นแบบน้องที่ออสเตรเลียเนี่ย
ขัดใจปีนี้
เราก็เสียดายนะบางทีเราว่าศักยภาพน้องเนี่ยควรไปต่อได้ แต่คราวนี้มันหมดแล้วอะถ้าเราเป็น PD นะเราอาจจะเล็งใครสักคนหนึ่งแล้วแบบไม่ทีสิถ้าทำให้เราเห็นอาจจะได้ก็ได้
เออ
วันนี้ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะคะว่าทุกคนสามารถดราม่าได้แต่จำไว้นะคะว่าดราม่าทุกตอนมันมีตอนจบที่ happy ending แล้ววันนี้ก็จบแบบ happy ending แล้วที่เหลือให้ผู้จัดการกองพูดค่ะ
ก็
ผู้จัดการเอานิดนึงฝาก
นิดนึง
ปิดไฟแล้วค่ะ
ก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมรับชมกับมิสแกรนด์จังหวัดเลยนะคะ ก็อยากฝากด้วยนะคะ อยากฝากมิสแกรนด์จังหวัดเลยเป็นจังหวัดแบบว่าเป็น PD น้องใหม่ดีกว่า แต่ว่าอยากให้ดูที่ศักยภาพนะคะเพิ่งทำปีแรกเลย
ใช่ เพิ่งทำปีแรก
แต่ว่าก็อยากให้ดูเลยว่าเราก็ทำเต็มที่ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ไปติดตามในเพจในกองใหญ่ได้เลยนะคะ ว่ารับรองว่าอยู่กับ PD มิสแกรนด์เลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
พี่แอนนา เรื่องค่ะเมื่อวานเพิ่งครบรอบ1 ปีของพี่แตงโมค่ะอยากให้พี่แอนนาพูดหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะก็กระจายกันนานาอยู่ที่ฮ่องกงนะก็ทำพิธีที่ฮ่องกงส่วนพุดเดิ้ลก็ไปหาโม
ค่ะ ไปที่โบสถ์นะคะที่คริสตจักรที่คลองสี่แล้วก็ได้ไปที่ท่าน้ำค่ะก็ได้มีการยกรูปที่เป็นรูปที่ตั้งหน้างานนะคะก็ได้ไปมีการได้บอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นทำจริงๆแล้วว่าเราทำกันทุกๆเดือนอยู่แล้วค่ะแต่เราไม่ได้เป็นแบบไม่ได้มานั่งประกาศบอกว่าโอ๊ยเราทำนะเราโพสต์ลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราทำมาตลอดค่ะ
ต้องบอกว่าเราทำทุกวัน
เราทำทุกวันดีกว่าจริงๆเพราะว่า เรา <laughs> คือ
เราเอาเพื่อความสบายใจเราจะมี่
ใช
ข้าวมันไก่บ้าง
เป็นไก่ KFC บ้างอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวหน้าไก่กระเทียมบ้าง KFC บ้างมาวางให้เพื่อนกินทุกวัน
ถือว่าทำตลอดไม่ได้ขาด
คือเราทำตลอดเราไม่ได้ขาดค่ะบางคนก็คิดบอกว่าแบบว่าโอ๊ยทำไมเอาเพื่อนมาแบบว่ามาขายอีกแล้วหรอมาแบบลงรูปแมวเอาแมวมาเลี้ยงเนี่ยเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าหรือแบบว่า
ปีนึงแล้วนะ
เอาแมวมาทำแบบว่าลงรูปทีนึงบางคนก็มาถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ถ้าเป็นคอนเทนต์น่ะ
อยากให้ดูที่เจตนาคือเราเลี้ยงแบบอย่างดีมากเลยเลี้ยง
เราพิสูจน์มาแล้ว1ปีว่าปีที่ผ่านมาเราเลี้ยงดูแมวอย่างดีแล้วนับได้เลยว่าเราเอาแมวมาหาแสงหรือเปล่าเราไม่ต้องพูดแล้วตรงนี้เราว่ามันเราทำให้ดูแล้วนะส่วนเรื่องเพื่อนเรื่องโมอย่างเงี้ยหลายคนก็ถามว่าเอ้าโหนกระแสเพราะกระแสหมดคืออยากให้มองว่าหลังบ้านเราทำอะไรบ้างเราไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนที่ทุกคนทราบแต่เราบอกกับรูปโมทุกวันว่าวันนี้เนาะต่อให้ใครพูดอะไรก็ตามแต่เราสองคนรู้กันเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องคดีฝากด้วยนะคะเรื่องคดีอยากให้ติดตามมันตอนต่อไปเพราะว่า
มันมีอะไรแปลกๆเหรอครับพี่นายังไงแบบ
แล้วมีโอกาส
เธอได้กลิ่นอะไรหรอฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ตัว มันมี
โอ๊ย
สีหน้าแววตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นา
ดูออกค่ะแม่ดูออกค่ะ
แม่ดูออกไหมคะ
มันดูมีพิรุธ
ฉันกลับบ้านได้ไหมฉันพูดอะไรไม่ได้แล้วฉัน เรื่องคดีมันไม่มีอะไร
จะฝากด้วย
อะไรนะคะ
คนยังรักแตงโมอยู่เยอะในฐานะที่เราเป็นเพื่อน
ดีใจมากอันนี้ดีใจแทนเพื่อนนะเพราะว่าปีนึงแล้วอะนางเองก็คงแบบตัวนางเองคงไม่หวังอะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่นางเป็นคนดีมาตลอดสิ่งที่ความดีที่นางทำมาตลอดนางพร่ำพูดตลอดว่านางแบบ เป็นคนตรงไปตรงมาสุดท้ายแล้วคนรักเห็นไหมล่ะ
ค่ะพี่แอนนาได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่หรือว่าพี่เบิร์ดบ้างไหมคะ
ก็คุยค่ะ
คุยค่ะกับเบิร์ดอ่ะจะพี่เบิร์ดหนูก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันเพราะว่ามีอะไรเพื่อนก็พี่เบิร์ดก็จะปรึกษาตลอดเพราะว่าพี่เบิร์ดแกค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็จะแบบแกก็จะมีภาวะเครียดตลอดเวลาแต่แกก็จะลงรูปโมตลอดเวลานะคะ
พุดเดิ้ลกับเบิร์ดนานาจะแม่ ใช่ เครียดนะยังเครียดอยู่เลยนะ
แกก็ยังเครียดอยู่พอยิ่งถึงวันครบรอบวันเนี่ยแกก็แอบไปนะคะแอบไปที่ท่าเรือตลอดแล้วก็แบบ
ทุกคนไม่ทำแบบโจ่งแจ้งไม่เชิญนักข่าวเหมือนแอนนาบอกพุดเดิ้ลว่าพุดเดิ้ลไม่ต้องเชิญนักข่าวนะมีนักข่าวอย่างพี่เปียมาสัมภาษณ์นะพี่เปียคือคนที่นาเกรงใจมากช่อง8อะ เราแบบอยากส่งคลิปให้เขามากเลยแต่เราไม่อยากเป็นข่าวแล้วอะเราไม่อยากอยู่ในจุดนี้แล้วเราอยากอยู่ในจุดที่อื่นที่แบบทำงานของเราปกติแต่ในฐานะความเป็นเพื่อนเราว่าเราไม่พร่อง
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้แม่ทั้งสองคนฝากอะไรเกี่ยวกับคดีนี้หน่อยค่ะแม่
คดีอะไรลูก
คดีพี่แตงโม
อ๋อค่ะ
พี่ไม่สามารถพูดเกี่ยวกับเรื่องคดีได้เพราะพี่ว่าคดีมันก็ต้องว่าไปตามคดีเนาะแต่พี่ว่าอยากให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดชัดๆพี่มีผลผิดความผิดปกติเหรอ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะพี่ปกติทุกอย่าง
พี่พุดเดิ้ลค่ะ
ค่ะ ก็ตามนั้นเลยค่ะก็อยากให้ฝากติดตามนะคะฝากคดีนะคะ
ฝากคดีอยากให้ฝากคดีอย่างใกล้ชิดแล้วก็
พี่นาย้ำจังเลยว่าฝากคดีฝากคดีมัน
ไม่อยากให้คนลืมไง คดีมีอีกหลายปี เนาะคดีอันไหนเป็นกระแสมันก็ถูกจับจ้องเพราะว่าคดีไหนถูกจับจ้องมันก็ได้รับการดูแลพิเศษ เราต้องยอมรับเป็นเรื่องจริงแล้วเราไม่อยากคดีเพื่อนเราจบแบบง่ายๆ
เออ
ถ้าจะจบก็ต้องแบบยุติธรรม
ค่ะ
โอเคค่ะพี่แอนนาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นาขอบคุณพี่นาค่ะอินเสิร์ตก่อนนะ